พี่น้องข่อยลงมาข้างล่างจ้า เพราะว่าอยู่ข้างเทิงพ่อใหญ่เราเปิดแอร์มันเสียงดังนะจ้าเนาะ ข่อยสิมาเว้าอีหยังว่าติมื้อนี้ ข่อยสิมาเว้าเรื่องทุกข์ของเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ทุกข์ของเมียฝรั่งแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มากินบาร์บีคิวนำกันได้จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องละเบิง ตาแซ่บบ่จ้า อัญญาน้องหน่อยสองหน่อยมาเด้อจ้า มากินบาร์บีคิวนำกัน พี่วิไลจ้า พี่วิไล พี่ลินมาเด้อจ้า มากินบาร์บีคิวนำน้องจ้า มื้อนี้กับพ่อใหญ่พากันเฮ็ดบาร์บีคิวจ้า เป็นตาแซ่บบ่ ควนถ้วยถ้วยอีนี่เด้น้องหน่อย มาเด้อจ้า อัญญา เอ้ยข้าวโพดก็มีข้าวโพดไทยก็มีข้าวโพดลาวก็มีพี่น้อง แซ่บเป็นตาน่ายหลายเฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งแน่จ้า พี่น้อง หอมห่วยห่วยเย้ยหลอดก้นกันนะอัญญาอัญญาเซเว่นทีที มาเด้อ มากินพี่สุรีมาศ อยู่เมืองไทย น้องเท่น น้องฝนคุณไก่บายอินเดียมาเด้อจ้า มากินบาร์บีคิวนำกันคุณไก่เป็นตาแซ่บบ่จ้า แซ่บบ่พุ่นพ่อใหญ่
Oh, yummy.
Look good ฮะ darling.
Oh, that looks good.
เอ อเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Pat Kelly, Kelly Farm, USA.
มากิน บาร์บีคิวนำกัน
We are in Utah
มากินบาร์บีคิวจ้าพี่น้อง
doing a barbecue. We have some barbecue pork ribs and corn.
เออ เออ
We take our motorhome and go travel now.
Yes. เบิ่งพี่น้อง
So today we stop and do barbecue for lunch.
พี่น้อง เบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่งบาร์บีคิวพี่น้องแต่แซ่บบ่
Yummy.
เหลืองแต่แซ่บขนาดเลยพี่น้อง เอ้า
Ooh.
วิธีบริษัทเป็น
Ooh, that looks good.
พี่น้อง Yeah.
Ooh, yummy, yummy, yummy.
Yummy, yummy พี่น้อง อัญญา โอ้ยกวน อัญญาจะแซ่บบ่ คุณไก่ใบอินเดียจะแซ่บบ่ใจกินบ่แป๋ว พี่สุรีมาศ
With lemon pepper.
Yeah. พี่สุรีมาศจ้า มากินในนี้น้ำนองเด้อพี่วิไล พี่ดินพัทยา มาเบิดละจ้า น้องหน่อย หน่อยสองหน่อยอินโอมานะจ้า มาเด้อไปกินบาร์บีคิวจ้ามื้อนี้ มื้อนี้พี่ปิกนิกได้น้องหน่อย ปิกนิกจ้ากับพ่อใหญ่
Better roll that corn over too.
เดี๋ยว อันนี้กับข้าวโพด ข้าวโพดไทยเด้นี่พี่น้องบ่แม่นข้าวโพดฝรั่งนี่นี่จ้า แซ่บเด้อจ้าข้าวโพดข้าวเหนียว มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันจ้าพี่น้อง
Oh, yummy.
เลี้ยงเออเหอะ เว้ยแซ่บเนี่ย
Oh, that looks good.
พ่อใหญ่
Wow.
ครั้งแรกปิกนิกพี่น้องครั้งแรกปิกนิกกับพ่อใหญ่จ้าพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวโพดฝรั่งถึงตัวนี้ ถ้าข้าวโพดก็กินคนละอย่างเนาะพี่น้อง ฝรั่งกับไทย กินบ่คือกัน พี่น้องเหลือง เหลืองดีขนาดจ้า หมูสามชั้น ลองอย่างหมูสามชั้น เป็นตาแซ่บที่ต้นละจ้ะพี่น้องจ้า
Mm.
มาเด้อน้องลูกัสน้องมาตินไปกินกับย่านะลูก กินหอดร้านหน่อยจ้ะพี่น้อง
<laughs> That looks really good.
เย็บ โอเคพี่น้อง ปิดไว้จักบาทกันจ้ะเบิ่งต่อ
Now it cooks from both sides.
เดี๋ยวมาเบิ่งต่อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง Kelly Farm เอานี่มาอ่างพี่น้องเบิ่งในขนมเส้นเป็นตาแซ่บพอเบิ่งแน่ คุณพี่สุรีมาดมาเด้อจ้าอยู่เมืองไทยมากินน้ำหนองนี่เป็นตาแซ่บเอาอ่างไอ้ก้อนอันยาเซเว่นทีน้องหน่อย พอได้จ้าหน่อยสองหน่อยของพี่อยู่อันเยอรมันก็มาเด้อ อันพี่ลิ้นพัทยาแล้วก็ พี่วิไลจ้ามากินขนมเส้นน้ำหนองแล้วจ้าเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนี่ยบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอกจ้าเพราะว่าอัน ผู้ใดผู้ใดก็เสียเป็นเนาะพี่น้องเนาะน้ำขนมเส้นนะจ๊ะเนาะนี่แหละชีวิตข่อยอยู่ในรถจังซี่ล่ะพี่น้องพุ่นละพักไม่เป็นสวนมันเลยเป็นหยังจ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
Yeah.
แซ่บตายพี่น้องมาก อัน มื้อนี้ข่อยสิกินโชว์หน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะข่อยสิมาเว้าเรื่องทุกข์ของเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะทุกข์ของเมียฝรั่งมันเป็นจังไดบ่ติพี่น้อง มาฟังข่อยสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง พี่น้องข่อยลงมาข้างล่างจ้าเพราะว่าอยู่ข้างเทิงพ่อใหญ่เราเปิดแอร์มันเสียงดังนะจ้าเนาะ ข่อยสิมาเว้าอีหยังว่าติมื้อนี้ ข่อยสิมาเว้าเรื่องทุกข์ของเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ทุกข์ของเมียฝรั่งแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนข่อยสิยกตัวอย่างบางคนหมู่พวกข่อยนะจ้ะเยอรมันแน่อเมริกาแน่มีหลายนะจ๊ะเนาะทางบ้านเดียวกันจ้ะพี่น้อง บางคนกะตอนอยู่เมืองไทยนี่ฝรั่งก็ take care ดูแลอีหยังก็ดีละส่งเงินส่งคำให้ใส่จังสีแบบสบายบ่พี่น้องคิดว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วสิสบายแม่นบ่พี่น้องก็คงสิบ่ได้ลำบากคงสิบ่ได้มีทุกข์อีหยังประมาณนี้นะจ๊ะเนาะพี่น้องก็คือย้ายมาอยู่นำเขา บัดพอย้ายมาอยู่นำเขาแล้วอัน บัดทีนี้มันบ่เป็นคือจังคิดไว้แม่นบ่พี่น้องตอนอยู่เมืองไทยก็คิดว่าเออมาพี่ก็คงจะสวยดูคงจะบ่ลำบากคงจะบ่ คงจะสบายมีความสุขหยังประมาณนี้แหละพี่น้องบัดพอมาถึงแล้วแม่นบ่ ผัวนี่ก็จำกัดเงินให้ใช้แม่นบ่พี่น้องบางคนก็ได้ใช้ หมู่ข่อยนะบางคนก็ได้ใช้เดือนหนึ่งก็แค่ร้อยเดียวร้อยเดียวมันบ่พอเดิพี่น้องแม่นบ่พี่น้อง อันแม่นสิลักเก็บลักจังได๋ก็บ่ได้ได้ส่งให้บ้านให้ พี่ให้น้องให้ลูกให้เต้าเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะจ้ะ อันนี้คือกับทุกข์อย่างหนึ่งของเมียฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาให้ใช้แค่เดือนละ 100 แต่ว่าอยู่กินกับเขาอยู่ แต่ว่าภาระเฮา เฮามาแบบนี้ผู้หญิงไทยก็ต้องได้อยากส่งเงินกลับบ้านเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดผู้ใดคือกันล่ะจ้ะ ข้อยว่าบ่แตกต่างกันดอก มาแล้วก็ต้องเก็บเงินเก็บคำส่งให้พ่อให้แม่ ผู้ใดมีพ่อมีแม่มีส่งให้ลูกให้เต้าเนาะจ้ะเนาะ นี่คือว่าเขาให้เดือนละ 100 บัดทีนี้มันสิพอจั่งใดพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาอยากได้นั่นเดือนนี้เฮาก็ต้องซื้อแม่นบ่พี่น้อง สำหรับข้อย ข้อยบ่พอเด้อจ้ะเดือนละ 100 แม่นถึงสิซื้อกับข้าวกันมาให้อยู่กินได้ ข้อยก็บ่พอจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ ก็คือหมู่ก็โทรมาปรึกษาเนาะจ้ะเนาะว่า ก็ได้แค่เดือนละ 100 จั่งซี้ ก็บ่พอใช้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็คือแต่ละเดือนสิส่งให้แม่ให้พ่อให้ลูกให้เต้าจั่งซี้ก็บ่พอเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คือโทรมาปรึกษากัน นี่ล่ะพี่น้อง คือทุกข์ของเมียฝรั่ง บ่แม่นว่าจะสบายเด้อจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทุกข์มันแตกต่างกันจ้ะพี่น้อง ระหว่างทุกข์ของข่อยเด้บัดข่อยสิเว้าทุกข์ของข่อยเด้อพี่น้อง ทุกข์ของข่อยก็คือ ข่อยทุกข์หยังแต่ข่อยทุกข์ใจ ทุกข์ใจนำพี่นำน้อง แบบว่าเขาก็คิดว่าถ้าเฮามีเงิน เฮามาอยู่เมืองนอกเมืองนาจั่งซี้ เฮามีเงินมีคำ เฮาบ่ซ่อยเหลือครอบครัวหยังประมาณนี้นะจ๊ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่เคยรู้ดอกว่าเฮามาเมืองนอก เฮาลำบากขนาดใด เฮาต้องทำงานหาเงิน แบบว่าเก็บเงินเก็บคำ ซั่วสิไปตั้งหลักตั้งฐานได้เนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งข่อยเนี่ยจ้ะ กับพ่อใหญ่ข่อยมา ข่อยก็ต้องมาทำงานซ่อยกัน เก็บเงินเก็บคำไปสร้างเนื้อสร้างตัว ไปสร้างบ้าน ตัวกว่าเฮาจะมีเงินสร้างบ้าน กว่าเฮาจะมีเงินซื้อที่ซื้อทางซื้อทุกสิ่งอย่างที่เฮาต้องการ เฮาต้องลำบาก เฮาต้องแบบว่าสู้เด้จ้ะพี่น้อง ทางบ้านเฮา พี่ๆน้องๆก็คิดว่าเฮามีเงิน เฮาสบาย เฮามาอยู่เมืองนอกแม่นบ่พี่น้อง แบบว่าเฮาบ่ซ่อยแม่นบ่ เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาจะเอาหยังไปซ่อย ที่ว่ามี เฮาก็มีใช้ภายในครอบครัวแล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแฟนเฮาก็หาคือกันแม่นบ่จ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เห็นพี่เห็นน้องเป็นซั่นว่าเฮาซั่น เฮาก็ ข่อยนี่เป็นทุกข์เด้จ้ะพี่น้อง ข่อยเป็นทุกข์ ทุกข์จ้ะ ทุกข์นำ แบบว่าคิดนำพี่นำน้องซี้นะจ้ะ อยากมีเงินมีคำ อยากซ่อยเขา อยากแบบว่าให้เขามีความสุขจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของก็เฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่กับแฟน อยู่กับพ่อใหญ่จั่งซี้ เฮาก็ต้องลิโตนเขา เพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินให้เฮาใช้ รับผิดชอบเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปแบบว่าซ่อยพี่ซ่อยน้องซ่อยครอบครัวเฮาก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คือทุกข์ของข่อย ข่อยเป็นทุกข์อันนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ทุกข์อย่างหนึ่งคือทุกข์อันนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ทุกข์ของข่อย โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ข่อยมาบอกสั้นๆเนาะจ้ะเนาะ มายกตัวอย่างทุกข์ของเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันมีหลายอย่างหลายแนวทุกข์ของเมียฝรั่งพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ข่อยมาเว้าสั้นๆ สองข้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจั่งค่อยพ้อกันใหม่ เดี๋ยวเว้าปาหลาย เดี๋ยวมันสิคลิปยาวพี่น้อง เพิ่นสิเบื่อ แบบว่าเว้าแหน่ กินแหน่ เบิ่งชีวิตข่อย การใช้ชีวิตอยู่ในรถนี่มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข่อยก็มากับพ่อใหญ่มาเล่นอยู่สวน อันพัก เดอะพักเนาะพี่น้อง เคินเนาะ เพราะว่ารอถ่าอันลูกลาวเลิกงานจ้ะพี่น้อง ตามจริงทุกข่อยสิพากันขึ้นไปพักอยู่หม่องอัน RV พักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิลงมาหาอันลูกชายอีกผู้หนึ่งเพิ่นจ้ะ ก็เลยมาถ่าให้เขาอันเลิกงานจ้ะพี่น้อง 5 โมง 6 โมงค่อยสิไปพ้อเขา ค่อยสิไปอันเยี่ยมเยือนเขานั่นนะพี่น้องจ้า บ่ได้คิดก็บ่ออกจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปมันสิยาว เอาไว้คลิปหน้าเฮาค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเว้าเรื่องใหม่จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า